เฮ้ยมาอยู่ในเมืองได้ไงเนี่ยเจ้ากวาง
มาไล่พวกเราทำไม
โอ้ยหยุดได้แล้วเฟ้
มาไล่พวกเราทำไม
ย หยุดหยุด
ไม่หยุด
หยุด
อะไรมีอะไร
ก็จะมาบอกพวกนายว่าถ้าสนใจเติม Robux กด game pass ซื้อรหัสไก่สุดเทพต้องที่นี่เลย DDEED SHOP มีเกมดังๆมากมายเช่น 99 คืนในป่า Steal a Brainrot พืชปะทะ Brainrot Fisch และเกมอื่นๆอีกมากมายราคาโดนใจและปลอดภัยต้องที่นี่เลย DDEED SHOP อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะพวกนายฉันขอไปหาลูกค้าคนใหม่ก่อน
เรามาต่อกับเกมประมูลใน part ที่2ทุกคนนะฮะ
เย้
เย้ ตอนนี้เป้าหมายของเราคือหาตังค์อย่างเดียวเลยทุกคน
ใช
เพราะงั้นเราจะเริ่มประมูลกันเลย
่ เดี๋ยวเรามาหาดีกว่าว่ามีจุดประมูลตรงไหนนะคะในวันนี้ดูสิเราลองเปลี่ยนที่บ้างไหมแบบไปที่อื่นที่มันไม่ใช่ที่ที่เราเคยไปอย่าง junkyard เอาไหมลองดูไหม
เฮ้ยสักครั้งหนึ่งก็ดีนะจ๊ะกว่า
โอ้ย
ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 800-900 เมตรไปเกือบ1 กิโล
โอ้ยยาวการเหลือเกิน
อะไรนะยาวยาวการ
อะไรยาวการ
เราสามารถที่จะลัดทางได้เลยไหมขับขึ้นเขาดูสิ
<laughs>
ระวังนะระวังชนนกชนกวาง
จะตามเจ้ากบไปเลยไง
อุ้ยทางสะดวกนี่ไงเรามาถึง junkyard แล้วฮะแต่เราต้องหาทางเข้าก่อนเพราะว่าเราเข้าทางพิเรน
อุ้ย
<laughs> อุ้ยบางทีอาจจะมีรถเก่าๆให้เราได้ประมูลก็ได้นะแต่ประเด็นคือเราจะขนขึ้นรถเรายังไงถ้ามันมีจริง
ฉันว่าน่าจะขนเส้นเล็กมากกว่าถ้าจะขนเนี่ย
อาจจะเป็นเศษลงเศษเหล็กนะฮะโอ้นี่ไงขับทางปกติอาจจะเร็วกว่าก็ได้นะขับอ้อมแล้วต้องอ้อมอยู่ดีว่ะเดี๋ยวเรามาทำการมาปูน
ประมูล
แกได้แห้งมาก นะเรามาดูของ
<laughs> ไอ้ศพอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ของในสอบอ่ะ
อันนี้คืออย่าลืมนะว่าตู้มันราคาเริ่มต้นประมาณ70กว่าบาทดูสิถุงขยะนี่ถุงละ20ได้ไหม
เป็นขยะจริงๆอะเนี่ย
เอ้ยแต่ตู้เย็นใหญ่อยู่นะถ้าแถวบ้านฉันแพงมากตู้เย็นนี้
ถ้าเอาไปทำความสะอาดนี่น่าจะให้มันแบบสวยใสกิ้งเหมือนเดิมได้เลยอะเนี่ย
เริ่มต้น71เหรียญเท่านั้นหรือ71บาทเรียกง่ายๆ
ฉันว่าไม่เกิน500กำลังดีนะเจ้ากอบแบบ
ประมาณนั้นแหละ
500อ่ะ
เบียร์เลย161นะฮะอย่าบอกนะว่าได้เลยอ่ะ
เอ้
เฮ้ย
อ้าวได้เลยราคาถูกอ่ะ
ย
ไม่มีใครอยากจะเอาขยะแบบผมเหรอฮะ70แล้วเราซ่อมล่ะกลายเป็น85โอเค
ตอนนี้เราได้ทุนแล้วอ่ะเจ้ากบได้ทุนมา100 กว่าบาทเลยอ่ะตอนเนี้ย
กำไรเห็นเนี่ย
เนี่ยทุกคนครับด้านซ้ายเราลืมดูใน part ที่แล้วเลยนะฮะมันคือเป็นราคาที่เราซื้อมาและราคาที่เราได้รับนะทุกคนตอนนี้300ได้กำไรว่า
กำไรเหลือ
โอ้ กำไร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 ลูกโตๆใหญ่ๆขั้นตอนที่ผมชอบที่สุดคือการขนขึ้นรถนะครับ
ๆนั่นมันแตงโม
แน่ใจเหรอเจ้ากบชอบจริงเหรอ
<laughs> คนลำบากอ่ะ
มันฮาดีเวลาขนนะดูโอ้ตู้เย็นนี่ใหญ่มากนะน่าจะเป็นตู้เย็นในอุตสาหกรรมไม่น่าแช่อยู่บ้าน
เราประมูลอีกตู้หนึ่งเลยไหมมันอยู่ใกล้ๆกันนี่จังหยาดอ่ะ
ได้นะก็ได้นะเราประมูลทิ้งไว้แล้วค่อยกลับมาขนก็ได้ในกรณีที่เราอาจจะขนไม่พอไอ้พวกในบางทีมันมีของเล็กๆนะดูดีๆเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเทปเนี่ย
ขอราคาเดิมเลยนะเจ๊100 กว่าบาท
ขอรถหนึ่งคัน อุ้ยตู้นั้นอีกแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
ว่ามีอ่างมีอ่าง
โอ้ยมีกล่องกล่องหรูด้วยอ่ะดูดิ
เออกล่องแดงกล่องหรู
อาจจะมีของดีนะฮะแล้วก็มีไม้เขาเรียกว่าไม้อะไรวะไม้ตรง
พาเลทนะเจ้ากบเขาเรียกว่าพาเลทอะ
ไม้พาเลทอ่ะ
พาเลทอะไรไม่มีกองไม่มีเครื่องเป่าดนตรี
ไม่ใช่ขบวนพาเลทมันคือพาเลทชั้นวาง มีศพอีกแล้วมีศพประตู
<laughs> ทำไมเดี๋ยวนี้เจ้าที่อยู่ทุกตู้เลยแหละ
หรือว่าเขาเป็นเจ้าที่ของตู้ประมูลมาทุกคนมาเริ่มเลยใจเย็นนะฮะอย่าแพงมาก147ตอนนี้แพงกว่าครั้งที่แล้วแล้วฮะโอ้เขาสู้กันสองคนนี้ครับเราค่อยสู้ตอนหลังสู้กันไปก่อนเลย
โอ้ย สองคนนี้สู้กันไม่หยุดเลยอ่ะ
ผมเอาเลย
เออ
อ้าวเขาไม่หยุดว่ะ
ไอ้สู้และเจสู้
เว้ยอย่าสู้
คุณจะสู้มาเหมือคุณจะสู้มาแบบ
เฮ้ยเขาสู้จริงอะ
โอ้จะ300แล้วนะเว้ยผมไม่ยอมเอาไงดีพวกนายฉันขอไม่ยอมไปสักรอบหนึ่งก่อน
ไม่เกิน400ได้จะพอได้จะกอบ
ไม่เกิน 400ไม่เกิน400
โอเคไม่เกิน400เนาะมาน่าจะเอารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันถ้ามันเกินไม่เอาเนี่ย
ได้ไหม ได้ไหม
โอเคได้แล้ว
เออ ได้แล้ว
แต่300แพงอยู่นะของจะได้กำไรไหมวะเนี่ยมาลุ้นกัน
โอ้ตอนนี้เรายังขาดทุนอยู่คงต้องหวังกับของในกล่องแล้วล่ะ
ไม่นะซื้อมา387ของที่ได้มาตอนนี้267ต้องรอลุ้นในกล่องอย่างที่ฉลามบอกคือแต่ละตู้ที่เราประมูลนี่ฉันรู้สึกว่าของมันสกปรกเหลือเกินเหมือนมันผ่านน้ำผ่านทะเลมาเลยวะ
เป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ลอยมา
อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ ตู้ที่มันแบบตกจากเรือไงเจ้ากบและคนทิ้งอ่ะ
อันนี้ยาไม่เกี่ยวนึกว่าของปะโถเอ้ยเอาให้เก่งเลยก็คือขนไปให้หมดอะโดยที่ไม่ต้องเสียเวลากลับมาอีกรอบ
และเราต้องทำให้ได้
ใช่
ขนให้หมดเลย
<laughs> เอเลี่ยนนายจะเอาขนบนหัวรถเลยแหละเว้ยขับไปคู่กันเลยไหมขับคู่กันเลย
ได้ไหม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้จริงอ่ะ
ได้
นายฉลามลองขับดูลองขับคันขวาในลองขับดูมันได้จริงเหรอวะ มันกอด
ว่าติดอีกคันเนี่ย
แต่อย่าไปชนมันนะอย่าไปชนมันเผื่อมันแบบจะหล่นงั้นฉลามอยู่บนรถไปเลย
เออ
ไอ้เจ้ากอบเดี๋ยวพวกฉันขอเอากล่องมาปลดล็อกก่อนนะ
ได้เลยได้เลยชอบของมาขายที่ร้านพอช็อปที่เราจะเป็นเจ้าของในอนาคต
ว่าแต่กล่องที่ต้องปลดล็อกเนี่ยมันอยู่กับเจ้ากบเหรอ
ไหนอ้าวมาอยู่กับฉันนี่นาอ้าว
อ้าว ไอ้ก็นึกว่าอยู่กับชัวชันน่ะ
อะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะขายของที่มันไม่ใช่กล่องก่อนแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวฉันจะไปปลดล็อกเอง
เอเลียน
นี่ฉันมาแล้วอะไรคนไปไหน
คนไปขายจะกลับคนไปขายอ่ะเออมันเอาไม่อยู่อ่ะ
มันหลุดเจ้ากบมันหลุด
อ๋อโอเคมาคุณลุงเปิดกล่องให้ผมทีซิ เปิดส่วนอันนี้คืออ๋อมันมีกล่องที่เราเคยจ้างลงเปิดในคลิปที่แล้วด้วยเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าจะเท่าไหร่จะมีอะไรบ้างในกล่องนี้นะฮะผมขอเปิดดูเลยละกันนะไม่รีรอ ด้านในมี School Textbook เดี๋ยวนั้นหนังสือเรียนแล้วก็มีเป็น
เอามาทำไมอ่ะ
candle holder ที่วางเทียนล่ะเชิงเทียนแล้วก็มีอันนี้ food container อาหารกระป๋องใช่ไหม
บูดแล้วมั้งเนี่ย food container เนี่ย
ใครก็สอนเนี่ยเอาของพวกนี้มาใส่ในกล่องอันหรูหราแล้วเนี่ยโอ้โหดูไม่คุ้มเลยอุ้ยเสียขยะ
<laughs> วางไว้หน้าร้านน่ะ
<laughs>
เอเล่นนายกดขายได้เลยถ้านายอยู่ตรงนั้นขายให้หมดเลยเว้ย
โอเคขายให้หมดไปเลย
หรือว่าไปใกล้ๆก่อนเลยเจ้ากบวิลเลจปีโป้อะใกล้ๆเราเลยเนี่ย
เออเนี่ยเอาตรงนี้ไหม
วิเลจของหวานแช่ตู้เย็น
ปีโป้
ช่วงนี้เล่นอะไรก็ไม่ตลก
มันไม่ฮาเจ้ากบโอ้ขอแบบฮาๆได้ไหม
เออ มีแต่ไม้
อันนั้นคืออะไรวะ
เฮ้ย พวกฮีเตอร์ไหมฮีเตอร์เขาเรียกฮีเตอร์ไหม
อาจจะเป็นฮีเตอร์ก็ได้มั้งราคาไม่เกิน300น่าจะโอเคอยู่สำหรับอันนี้
เออคล้ายๆอยู่อ่ะ
ฉันน่ะชอบประมูลกับลุงคนนี้จริงๆเลยพูดรัวมาก
ลุงเสกคาถาเลยหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเดิม step ผมก็คือผมจะให้เขาแบบบิดกันไปก่อนนะฮะเราจะไม่ต้องไปบิดแซงช่วงที่เขาบิดเนี่ยผมบิดเลยระหว่างนี้มันเงียบๆแล้ว313เลขสูโอ้โหเจ
โอ้โหเจ
โอ้ย
๊
ซื้อไป
ผมไม่ยอมหรอก
อ้าวพวกเรากบเล่นหลามยอมใครไม่เป็น
เฮ้ย
โอ้ยมันจะคุ้มไหมว่ามันจะ400อ่ะสักรอบหนึ่งถ้ารอบนี้เขาบิดมาแล้วไม่เอาโอ้โห
โอเคโอ้ไม่เอาตัดใจเลยจะกอบพอ
ฉันว่าไม่โอเคว่ะมันแพงเกินน่ะ413อ่ะโอ้โหเอาไปเถอะเจ๊ขาดทุนแน่นอนผมขอให้ขาดทุน
ไอ้ สาธุเอาไปเลย
ไปวัดอินเดอะบ็อกไหม2 ทุ่มอ่ะ8 PM 2 ทุ่มใช่ไหม
อยู่ได้ถึง2 ทุ่มอ่ะเจ้ากบรีบไปเลย6 โมงแล้ว
ไป ใครขึ้นรถฉันเนี่ยไอ้
อ้า รถนี้มีคนแล้ว
ไปรถด่วนรถด่วนเขามีไหมแข่งรถแบบรถบรรทุกอะไรเงี้ยถ้าจะลงแข่งเลยอ่ะหาเงินเนี่ย
เฮ้ยเราลืม รถฝรั่งต้องขับเลนขวาเอเลี่ยน
เออ
และใครสนน่ะฉันจะขับซ้าย
โอ้โห
เฮ้ย
ระวังโดนประสานงา
เดี๋ยวชนขึ้นมาลำบากตำรวจนะฉลามอุ้ยอุ้ยดูหรูมากเลยอ่ะของแต่ละอย่าง
ดูแน่นดูอะไรอยู่นะทำเล่นไป
ดูไม่กองแก๊งดูไม่ได้มีแต่ขยะเนาะ
โอ้ย3 2 1โอ้3 4 1
ใช่ไหมลืมไปเลย700ตัวนี้
แต่ดูคนที่ประมูลแข่งกับเราเขาดูรวยอยู่นะดูมีเงินว่ะ
กลัวอะไรอ่ะพวกเราก็รวยเหมือนกันนะมีตั้ง3 คน
โอ้โห
โอ้โห
รวยตรงไหนเนี่ย
แต่ตังค์มีคนเดียวเองนะ
เออ
อย่าไปยอมเจ้ากบอย่าไปยอม
บิดอย่างเร็วเลย
มันจะเกินงบแล้วมันจะเกินงบแล้วลุง
เฮ้ยเฮ้ยเลิกได้แล้วไอ้หนุ่ม
โอ้จะ 700แล้วว่ะ
เฮ้ย
ผมเมา
โอเคพอรอบสุดท้ายสุดท้ายแล้ว
700 ผมว่าผมได้มา721
โอเค
แจ๋วแหววไปเลยผมได้มานะคะมาเช็คราคามาเช็คราคาตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่มันจะคุ้มหรือเปล่ากับที่เราจะได้
อ้าวเดี๋ยวไอ้ชั้นนั้นมันโอ้ของไร้สาระเหรอนี่
ขาดทุน
มันเราจะขาดทุนยับแหละจะกลับ
มานั่งไกลมาขาดทุนโอ้โห เขาแบบหน้ามาแข่งกับเราหรือเปล่าวะไอ้คนก่อนหน้านี้
หรือว่าทุกคนที่เราแข่งด้วยเป็นหน้าม้า
มันมีนะเว้ยในวงการประมูลเอาหน้ามาแข่งประมูลกับคนที่ประมูลจริงๆทำให้ราคามันไม่ต่ำเกินไปอะไรแบบนั้น
นี่หมุนก่อนหมุนก่อนนี่เพิ่ม
อ่ะเด้อ่ะมุมนี้วาง
เฮ้ย
ไอ
อยู่ไหม
เอ้
้สวย
ย
เราสามารถกู้ธนาคารได้นะเว้ยเรากู้มาซื้อร้านพาวช็อปก่อนเลยไหม
รถฉันน้ำมันหมดอ่ะลืมเติม
อ้าว
<laughs>
ส่วนระหว่างนี้ผมมาดูเงินกู้ก่อนนะฮะโอ้กู้ได้ 2,000 นะครับสูงสุดยิ่งใช้เวลาจ่ายนานก็จะเสียเยอะดอกเบี้ยยิ่งใช้เวลาจ่ายน้อยก็จะเสียน้อยเรา20ไปเลยไหม <laughs> จ่ายขั้นสุด จ่ายนานขั้นสุดดอกเบี้ยไม่เป็นไร
เราค่อยๆทยอยผ่อนไป
เราจะได้รีบซื้อไอ้พาวช็อปเร็วๆไงเผื่อมันทำรายได้ให้เราแบบเร็วๆไงเนาะ
จริง
ใช่เลย
จัดไปเลยจะกลับอ่ะ
เอ้ยผมกู้มาเลยครับวันนี้เราได้กำไรกันไหมอุ้ยกำไร 1,200 เลยมาว้าว
อันนี้กำไรจากการกู้หรือเปล่า
ไม่กำไรได้ไง กู้
โอเครีบๆไปเติมน้ำมันก่อนระหว่างทางเข้าเมืองจะมีปั๊มน้ำมันอยู่
ไอ้ดูไงจะกบเดินกำลังเข็นมาอยู่
ช่วยกันที
ขับจนไม่ดูน้ำมันตัวเองนะฮะดู
สงสารฉันด้วย
นะทำให้รถข้างหลังนายเสียเวลานะดูเขาต้องขับชะลอรอนายโอ้เขาแน่เซ็ง
ขอโทษนะครับขอโทษ
<laughs> ชนไม่ไหวแล้วรีบพาชนมาเติมน้ำมันด่วนอ้าวชนปั๊มเขาอีก ขายหมดเลยเดี๋ยวเรามาซื้อพาวช็อปตรงนี้เลยละกันทุกคนราคา 2,500 นี่ไง เรียบร้อยแล้วมีพาวช็อป
เอ๊
เป็นของตัวเอง
เฮ้ยเราสามารถเอาแบบเหมือนเอาของเก่ามาวางไว้ขายที่ร้านได้อ่ะ
อ๋อนี่ไงมีชั้นวางใช่ไหมเอ้ยออกไปซินี่ร้านผมเฮ้ยออกไป
เขาอาจจะเป็นพนักงานให้นายอยู่ก็ได้นะเจ้ากราบ
อ๋อเป็นลูกน้องผมสินะเดี๋ยวขอดูก่อนสปอร์ตมีอันนี้เราเลือกประเภทร้านแล้วเหรอเอ๋งงแป๊บนึงเมนูมันเยอะเหลือเกินสเปซโอ้โห ต้องศึกษานิดหน่อยนะฮะตรงนี้
เรารีบไปประมูลแล้วเอาของมาตั้งโชว์แม่ลองดูอ่ะ
ได้ มาเลยฮะวันนี้มี2คนนี้เล่นไม่ได้นี่เหรอไม่ได้ลงชื่อแหละ
ใช่ฉันไม่ได้ลงชื่อไว้อะและรถฉันมันวิ่งช้าอีกแล้ว
ไม่น่าปกตินะเติมน้ำมันแล้วไม่ใช่แหละ
ใช่เติมน้ำมันเต็มถังเลยแต่วิ่งช้าวิ่งได้แค่10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เฮ้ย
โอ้
นายเหยียบคันเร่งมาเดี๋ยวเอเลี่ยนหรือว่านายปล่อยให้มันไหล
ฉันเหยียบสุดอยู่เนี่ยโอ้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนายก็ใช้เวลาในขับรถมาแล้วกันนะเดี๋ยวเวลานี้เราประมูล
ดูจากสภาพของเนี่ย200ยังไม่คุ้มเลยมั้งเนี่ย
ไม่แน่นะฉลามบางทีมันมีอะไรแอบแฝงในกล่องนั้น
ใช่ประมาณ300คงกำลังดีมั้งเนี่ย
ไม่เกิน400ก็ได้นะไม่เกิน400ราคา
แต่เดี๋ยวก่อนนะตังเราอยู่ในบัตรเราสามารถเอามาประมูลได้หรือเปล่า
เจ้ากบประมูลไม่ได้ลืมโอนเงินเข้ามาในตัว
ออกเลยไปประมูลเลย
ออกเลยไม่ต้องประโมตรงนั้นแล้ว
โอ้
โอ้
เดี๋ยวได้พรมแล้วเนี่ยใหญ่มากอุ้ยฉันว่ามันคุ้มมากเลยของแน่นมากเลยคุณลุง
มีตู้ไม้หลายตู้ด้วยอ่ะ
อันนี้คืออันไหนก็ได้ไม่เกิน500เพราะเรามีเงิน500นะทุกคนขอไม่เกินนี้ ผมขออย่าทำแบบนี้กับฉันเลย
เฮ้ย
419แล้วครับ
เฮ้ย 400 แล้ว
โอ้ คุณผู้หญิงสู้สุดใจอ่ะ
ผมขอสู้ต่อไม่เกิน500ผมก็ไม่ยอมเอ้ยขอได้เหอะ 459
อ้าวได้มาแล้ว
เอ้ย
อ้าวได้เล ย
อันนี้80นะครับปึ๊บอันนี้ตัวราคา ซ่อมไปด้วยราคา27แต่เหมือนเราจะได้กำไรอยู่นะทุกคนในตอนนี้เพราะว่า510แล้วเราซื้อมา459กำไรนิดหน่อย
แถมเราไปขายเองด้วยโอ้โหกำไรอาจจะมากกว่าที่คิดขี่พรมไปเลยไหมเจะกบ <laughs> อาลาดิน
เออวันนี้ได้อยู่วันนี้ได้อยู่
เฮ้ยนี่ได้แล้วได้แล้ว เออได้แล้วได้แล้ว
วางได้ไหมมันเอาของวางได้ไหม
เฮ้ยผมติด
เข้าไม่ค่อยได้
เฮ้ยนี่ดึงมาดึงมา
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนว่าตรงไหนเนี่ย
หรือเราต้องกดที่คอม
โอ้ยต้องกดที่คอมหรือเปล่า
อาจจะต้องที่คอมเปล่าเออ
ฉันว่าเราต้องมีเงิน 1,000 ก่อนว่ะพวกนายเพื่อซื้อตรงนี้
แต่มันน่าจะมีวิธีลงของดิแต่ตอนนี้เราหาวิธีลงของไม่เจอเลยอ่ะเจ้ากบ
ทำไง ในที่สุดทุกคนครับเหมือนว่าเราจะรู้แล้วนะวิธีขายของนะทุกคนก็แค่เราต้องเอารถนะฮะมาจอดตรงนี้แล้วของใส่ใน warehouse ไว้พวกนายซึ่งเราใส่มาแล้วเห็นไหมถ้าทุกคนเห็นมันมีไอ้ตรงหน้าคนตรงนี้ทุกคนเหมือนผมจะ bug นะครับ bug ตรงค้างประมูลตลอดชีวิต <laughs> พวกนายดูพอเราของใส่ warehouse เห็นไหมมีจุดเหลืองๆเราสามารถเอา item มาวางได้ตามชั้นนี้เลย
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยนายเลือกวางอะไรอ่ะเจ้ากวาดตรงเนี้ย
วางกล่องเนี่ยมันตั้งราคาได้ด้วยทุกคนแล้วเราควรตั้งเท่าไหร่ดีวะเนี่ยลองตั้งไปดูเนี่ยฉันตั้งไว้ที่40อันนี้ส่วนในที่เราดูก่อนหน้านี้ใน 1,001 อะไรพวกเนี่ยอาจจะเป็นการที่เลือกประเภทของที่มันจะขายได้แพงขึ้นอย่างเช่นถ้าเราเลือกอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมของที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ก็จะขายได้แพงขึ้นอะไรแบบนั้นฉันว่า
โอ้
ประมาณนั่นแหละเดี๋ยวต้องไปศึกษาตรงนี้ทุกคนเราขายในร้านนี้เราขาย10 บาทไปละกันอันนี้คือ 21เราเพิ่มเป็น35ละกันเพิ่มราคานิดหน่อยของโบราณนะฮะ
ได้ เฮ้ยลูกค้าลูกค้าเอ้ยซื้อแล้ว
ซื้อไปแล้วอ๋ออู้เร็วจังเลยอ่ะ
เออ ซื้อกล่อง40 บาทนะเจ้ากบ
ว้าวขายดี
โห
เราไม่ต้องไปร้านขายของที่มันกดราคาเราแล้วขายของตัวเองเลย
เออเราก็แค่ตั้งราคาที่เราอยากขายเองได้เลย
เอาล่ะไปแล้วทุกคนหวังว่าจะชอบถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าดูต่อกด Subscribe แล้วก็แชร์ไปแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน